สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องตู้จดหมายอัจฉริยะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรธิดากมลกลางกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เลขที่14ค่ะ
ดิฉันนางสาวนาราธิป ลอยกลางเลขที่ 9กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิลปภา คุณนอก กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เลขที่17ค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ก่อนที่เทคโนโลยีการสื่อสารจะ ก้าวไกลและมีหลากหลายช่องทาง การเขียนจดหมายก็ยังได้รับความนิยมจนมาถึงปัจจุบัน และการส่งจดหมายนะคะ ตู้จดหมายจะมีรูปร่างลักษณะที่ทึบทำให้ผู้ใช้งานหรือเจ้าของบ้านไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามีจดหมายมาส่งแล้วทำให้จดหมายยังคงค้างคาอยู่ในตู้จดหมาย ทำให้ ได้รับความเสียหายหรือได้รับเอกสารสำคัญไม่ทันเวลาค่ะ ทางคณะผู้จัดทำโครงงานนะคะ จึงได้คิดค้นตู้จดหมายอัจฉริยะที่แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งาน 2. เพื่อให้ทราบว่ามีจดหมายมาส่ง และ 3 นะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับจดหมายหรือเอกสารสำคัญได้ทันเวลาค่ะ สมมติฐานนะคะ 1. ตู้จดหมายอัจฉริยะสามารถใช้งานได้ และเพิ่มความอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้งานค่ะ 2. ทำให้ ตู้จดหมายอัจฉริยะ สามารถ ตู้จดหมายอัจฉริยะสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ได้ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้สร้างหรือออกแบบจำลองตู้จดหมายแจ้งเตือนอัจฉริยะ 2. ได้ศึกษาการทำงานของตู้จดหมายอัจฉริยะค่ะ
สำหรับอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการทำตู้จดหมายอัจฉริยะนะคะ ก็คือ 1 Node MCU ESP 8266 ค่ะ คือความพิเศษของน้องนะคะ ก็คือน้องสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ค่ะ น้องมีความเหมือนบอร์ด Arduino ธรรมดา แต่น้องสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ค่ะ 2 นะคะ ตัวเซ็นเซอร์อัจฉริยะค่ะ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับแสงได้ค่ะ 3 นะคะ สายจัมป์ค่ะ แบบคู่เมียค่ะ 4 ค่ะ เป็นสายชาร์จ Micro USB แบบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือธรรมดาค่ะ 5 นะคะ Protoboard ค่ะ 6. ปืนกาวค่ะ 7. แท่งกาวค่ะ 8. คัตเตอร์ค่ะ 9. เทปใส และ กระดาษอัดค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำตู้จดหมายนะคะ ก็คือนำกระดาษอัดและเทปใสคัตเตอร์มาทำเป็นตู้จดหมายค่ะ โดยที่เราสามารถออกแบบเองได้เลยค่ะ หรือเราสามารถซื้อมาเองได้ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ข้างใน ก็คือ นำ Node MCU ต่อกับ protoboard ค่ะ แล้วก็ต่อ ขา VCC กับ 3V ของ Node MCU ค่ะ แล้วก็ต่อขา ground ของเซ็นเซอร์กับ Node MCU ของ ขออภัยค่ะ ต่อขา ground ของเซ็นเซอร์กับขา ground ของ Node MCU ค่ะ ต่อไปนะคะก็ต่อ output ของเซ็นเซอร์กับ ขออภัยค่ะ ต่อ output ของเซ็นเซอร์กับ D1 ของ ตัว Node MCU ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราทำการเขียนโค้ดในโปรแกรม Arduino ค่ะ แล้วก็ส่งโค้ดโปรแกรมไปที่ Node MCU ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำการทดลองค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ จากการดำเนินการโครงงานเรื่องตู้จดหมายอัจฉริยะนะคะ ตู้จดหมายใช้งานได้ดีค่ะ หลังจากมีของมาส่งและมีข้อความส่งมายัง ไลน์ Notify นะคะ Notify ทันทีนะคะทำให้ได้รู้ว่ามีของมาส่ง ทั้งที่ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ
กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มารู้จักนักเรียนคนสวยนะครับครับขออนุญาตนะเราขออนุญาตห่างได้ห่างนิดนึงครับเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้านะครับคนสวยคนหล่อนะครับ กิจกรรมอันนี้เขาเรียกชื่ออะไรนะ Intelligent Mail Box นะครับแปลว่ากล่องอะไรนะกล่องตู้จดหมายอะไรนะ อัจฉริยะอัจฉริยะโดยการสรุปประเด็นก็คือเอา อันนี้ดูจดหมายมาดู จดหมายได้ไหมเนี่ยจดหมาย โอ้ไม่ใช่เล็กไปผู้ใหญ่ไป นี่แหละโอ้เอาจดหมายมาคืนอ๋อเจตนาครับอันนี้คือเป็นจดหมายนะครับลองมาส่องใกล้ๆครับจดหมายใส่ปั๊บ ปึ๊บ เสียงอะไรดัง เสียงอะไรดัง
ไลน์
เสียงลายดังไม่มีดัง ไม่เปิดเลย
มันเอา
อะไรนะ มองไม่เห็น ไม่ใส่แว่น เสียงดังขึ้นเนาะโอเคครับเพราะฉะนั้นก็ ถามเดี๋ยววิธีการใหม่ช้าๆดูเอาเราอันดับแรกโอเคครับเราประกอบอะไรนะ ประกอบอะไรนะกลอง
ประก อบตู้จดหมาย
ตู้จดหมาย ด้วยกาวธรรมดา อันนี้เป็นกล่อง
กาวแบบปืนกาว
ปืนกาว เป็นกล่องอะไรก็ได้ขอให้มันแบบแข็งแรงนิดนึงเอากล่องลังได้ไหม
ไม่ได้ค่ะอาจจะเปื่อยได้ค่ะถ้าฝนตก
อ๋อไม่ถึงต้องไปวางข้างนอกอันนี้ไม่เป็นเปื่อยเลย มัน <laughs> ก็เป็นกระดาษเงินวันนั้นก็อาจจะหา
เปื่อย
วางได้แต่หาราคาคุ้มถูกไหมลูกโอเคครับอันนี้แก้ข้อบกพร่องนะครับหลังจากนั้นก็เราก็นี่มาดูสำคัญเนี่ยมาเล่าให้ฟังตรงนี้คืออะไร แต่
ก็คือ่
นี ครับ
ส่วนสำคัญเลย
หัวใจอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เอามาชูเอามาใกล้ๆครับมาดูตรงนี้ไม่ต้องดูหน้าครูก็ได้ดูอุปกรณ์เนี่ยอันนี้คืออะไรครับลูก
ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ค่ะ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์
เซนเซอร์มันเขาเรียกว่า ช่วยกัน
เซนเซอร์ค่ะเซนเซอร์
เซนเซอร์แล้วก็มันยังไงมี
ก็คือความพิเศษของเขาเลยคือเขาตรวจจับแสงได้
มันทำ จะจับแสงได้
ก็คือถ้าโดนแสงปุ๊บคือน้องจะดังเลยค่ะ
แสงว่าไอ้ตัวนี้เป็นแสงเหรอ
แต่ว่า
เข้าไปเป็นแสงแวบเลยยังไง
ไม่ค่ะ ก็คือแบบน้องจะตรวจจับ น้องจะตรวจ
ตรวจตับ ตรวจตับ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 เนี่ยเหรอ
น้องจะตรวจจับวัตถุที่ผ่านแล้วก็ตรวจจับแสงค่ะ
อ๋อวัตถุที่ผ่านเป็นการสั่นสะเทือนไหมหรือวัตถุที่ผ่านเฉยๆ
แต่ว่า วัตถุที่ผ่านเฉยๆค่ะ
อ๋อเขาว่าแสงมันก็อาจจะเป็นการ วิ่งอะไรกันที่วิ่งผ่าน
นี่ค่ะคือโดนแสงธรรมชาติเลยค่ะแต่ว่าอันนี้คือเราปรับให้มันรับแสงน้อยมากๆเลยค่ะ
อ๋อ โอเคครับแสดงว่าข้างเพราะข้างในมันทึบใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะกับปั๊บเพราะฉะนั้นก็มันก็จะไปทำงานยังไงทราบไหม วิ่งเข้าตรงไหนออกตรงไหนแล้วใช้ตัวนี้เพื่ออะไร อันนี้คือ
เพื่อให้มี
อันนี้คือ power bank
ไฟฟ้า
ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ก็คือแล้วตัวนี้นะคะก็คือความพิเศษของเขาเลยคือเขาเหมือนบอร์ด Arduino ธรรมดาค่ะแต่ว่าเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ก็เลยเราก็เลยใช้เป็นตัวสำหรับส่งข้อมูลไปที่ไลน์
ถือเป็นประโยชน์นะ
นี่ค่ะ
ปัจจุบันนี้เขาใช้
ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับโปรแกรมบ้านอะไรแบบนี้ค่ะแบบสัญญาณกันขโมยอย่างนี้
กันสัญญากันขโมยก็ได้
ค่ะแบบสมมุติแบบมีคนเข้ามาในบ้านนะคะที่เราเปิดอันนี้ไว้ก็จะเด้งขึ้นเลยค่ะว่ามีคนเข้ามาในบ้าน
โอ้พูดไอเดียเลยเนาะเลยไม่ต้องต่อกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ดูเป็นประโยชน์ไหม
เป็นค่ะ
เป็นมากเลยค่ะ เนาะใครกำลังจะ มาขโมยของในบ้าน หรือมีใครมาย่องมาแอบมามองอะไรก็สามารถ ตัดแชะเข้าไลน์ปิ้งอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ครับถือว่ามีประโยชน์เราจากข้อมูลน่ะที่เราทำมาอุ้ยโทษกล่องจะพังมันจับปั๊บจะพังเลย เราจากตรงไหนที่ควรเป็น ที่เราคิดว่าจะแก้ไขปรับปรุงบ้าง จากที่ทำ
ก็ตัวกล่องค่ะ
ตัวกล่องเป็นไงลูก
ก็ทำให้แข็งแรงแล้วก็ทนทานมาก
แข็งแรงทนทานโอเคครับมีอะไรที่แก้ไขอันนี้ครูก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่หลักการคือมันจะเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่
เขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เพื่อใน ก็อะไรโปรแกรม
โปรแกรม Arduino
Arduino หลังจากนั้นก็ Arduino หลังจากนั้นก็ให้มันมาเก็บข้อมูลในก็เรียกกันในอะไรนะ
Node MCU ESP
Node MC อะไรนะ
Node MCU ESP 8266ค่ะ
โอเคเอาพูดไม่ทันเราไม่รู้เรื่องนะครับเพราะนั้นก็มันเก็บเป็นข้อมูลคล้ายๆเป็นคำสั่งไว้ประมาณว่า
ใช่ค่ะเหมือนเขียนคำสั่งเข้าไปในตัวนี้
เขียนคำว่ามีอะไรผ่านปุ๊บมันปิ้งนะอะไรเงี้ยเด้งเข้าไปในไลน์นะประมาณนั้นโอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้มีประโยชน์แล้วคุณครูได้อะไรสอน
ใช่ ค่ะ สำหรับตัว Arduino นะคะเป็นอาจารย์สถิตหานลบค่ะ
สติฐานรบสอน
ค่ะ
ตบมือคุณครูหน่อย แต่สิ่งนั้นก็สำคัญคือกลุ่มเรามีความตั้งใจพยายามตบมือตัวเองหน่อยครับ มี FC เต็มเลยครับมาดู FC หน่อยครับ โบกมือใหม่โบกมือหน่อย FC ครับเอ๊ ครับ FC ครับโอเคครับ แล้ว มีอะไรอีกซึ่งเอาวิธีวิชาอะไร
วิชาระเบียบวิธีวิจัย
เหรอเรียนวิจัยป.โทแล้วเนี่ยระดับปริญญาโทนะเนี่ยโอ้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยครับครับเพราะนั้นก็เป็นการฝึกว่ากระบวนการรู้5ขั้นตอนเนาะที่ไปที่มาวัตถุประสงค์มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้วมีกระบวนการวิจัยกระบวนวิธีการทำอะไรนะแล้วก็สรุปผลหลังจากนั้นก็แปลผลว่า
ค่ะ
มันควรจะใช้มีปรับปรุงอะไรยังไง ผลงานนี้ภาคภูมิใจไหม ทำเองหรือไปลอกเข้ามาแล้วก็มาเป็นผลงานเรา หรือดูตัวอย่างคนอื่นก็บ้างมาปรับเป็นของเรา
ก็มีดูตัวอย่างคนอื่นเขาบ้างแล้วก็ ขอคำปรึกษาจากอาจารย์สถิตแล้วก็ทำออกมา
คำว่าขอ ดูตัวอย่างก็บ้างขอคำปรึกษาถ้าเขียน
ขอคำปรึกษาแบบโปรแกรมอะไรแบบนี้
คว รจะอยู่ในบทเนี่ย ระเบียบวิธีวิจัยนี่เอาความรู้ไปใส่1 2 3 หรือ4ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
บทสาม
บทที่
ค่ะ
ศึกษาข้อมูลต้องอยู่ในบทที่
ห้า สองค่ะ
2ครับ มันถึงจะบทที่5บทที่3ไม่ใช่นี่ที่เราทำในบทที่3โอเคครับตั้งชื่อว่า Intelligent Mailbox ตู้จดหมายอัจฉริยะเหมาะไหมกับชื่อเรื่องนี้
หมวก
เหมาะโอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้ประสบการณ์กับคุณครู อะไรสอนนะ
คุณครูวีรพงศ์สอนวิชาระเบียบวิธีวิจัยแล้วก็อาจารย์สถิตหานลบเป็นคนช่วยในการเขียนโปรแกรม
อ๋ อมิกรวมกันเหรอ รวมกันใช่ไหมถ้าได้บูรณาการวิชาคอมพิวเตอร์กับวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ค่ะ
ถูกไหมเนี่ยเป็นสเต็มศึกษา
ค่ะ
หรือเปล่า เชิญคุณครูวีรพงศ์หน่อยครับทำหน้าครับ ครับสวัสดีครับครับ FC ครับ ยังไงได้มาสอนเกี่ยวกับตรงนี้ครับใกล้ๆกันนะ
วิชาระเบียบวิธีวิจัยนะครับ เป็นวิชา เปิดพิเศษสำหรับโครงการห้องเรียนพิเศษวิทย์เข้มมปลาย
อ๋อ
โดยที่นักเรียนม.4/1 เนี่ยเขาจะได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับ นักเรียนเรื่องที่เขาสนใจ อย่างกลุ่มเนี่ยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับตู้จดหมาย แล้วก็ เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขาสนใจก็คือเรื่อง ตู้เนี่ยครับ แล้วก็เอามาใช้จัดระบบให้เป็นระเบียบโดยวิธีระเบียบวิธีวิจัยครับ
ทำในกระบวนการคิด
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าคิดได้ก็โอเคเคยนักเรียนเคยคิดแล้วล้มเหลวไหม แบบไม่เป็นท่าคิดครั้งที่หนึ่ง ที่สองก็แล้วครั้งสามก็แล้วที่แล้วจนแบบงานไม่ได้ออกมาเลยเขียนสรุปผลงานทดลองไม่ได้มีไหม
ตอนแรกก่อนที่จะกลุ่มนี้จะได้มาเนี่ยก็ผ่านหัวข้อการหลายหัวข้อเนาะเปลี่ยนหัวข้อเยอะมากรู้สึกว่าบางเรื่องมันก็ยังไม่สอดคล้อง วิธีคิดยังไม่ได้จนกว่าเขาก็กลับไปหาหัวข้อที่เขาสนใจแล้วก็เหมาะจริงๆแล้วค่อยได้เรื่องนี้มาครับ
ภาคภูมิใจในผลงานเราไหม มีอะไรจะต่อยอดในอนาคตในฝันไหมอาจจะไม่ใช่ฝันนะอาจจะฝันเล่นๆเฉยๆแต่ทำไม่ได้ณตอนนี้โอ้อีก30 ปีอาจจะทำได้เคยมีความคิดไหม
ก็คงจะทำตู้จดหมายอัจฉริยะแบบจริงๆโดยที่ไม่ต้อง
จริงๆเหรอ
ค่ะแบบโดยที่ไม่ต้องมีขนาด โดยที่ไม่ต้องติดอุปกรณ์อะไรเลยก็ได้ อาจจะเป็นตู้จดหมายมาเลยแล้วก็ใส่ลงไปก็ส่งได้เลย
เรามาเสียงดังปิ้ง
เสียงดัง
ต้องใช้ Arduino อะไรโปรแกรม
อาจจะใช้
อาจจะใช้หรืออาจไม่ใช้ก็ได้ อาจจะมีวิทยาการสมัยใหม่ณตอนนั้นแล้วใช่ไหม พูดไอเดียพูดไอเดียมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับครูครับ
แล้วก็เบื้องต้นก็คือวิชาเนี่ยเราจะต่อยอดไปในวิชาตอนม.5 เทอม1ก็คือเป็นวิชาโครงงาน ซึ่งวิชาโครงงานเราเนี่ยจะไปสอดคล้องกับการทำสเต็มศึกษา แล้วคราวนี้คือให้เขาทำโครงงานในรูปแบบปกติก่อน
อืม
แต่ว่า พอเขาโตขึ้นเขาจะไปปรับใช้กับการทำโครงงาน STEM ซึ่งมีการคำนวณเกี่ยวกับSTEM ครบหมดเลยครับ ตอนนี้เป็นพื้นฐานก่อน
แต่ความจริงก็คือสเต็มนี่แหละแต่เป็นเบื้องต้นให้ ได้แนวคิดเพื่ออะไรต่อยอดที่สูงขึ้น
ใช่ครับ ใช่
ครับวันนี้กิจกรรมนักเรียนคุณครูวีรพงศ์ในวิชาระเบียบวิธีวิจัยศึกษาของนักเรียนห้องเข้มข้นม .4/1 ม.4/1
ครับ มปลาย
เนาะซึ่งตอนนี้มีนักเรียน30
ตอนนี้มีโครงการทั้งหมดมี 43 คนครับม
4
4/1 เนี่ยมี 20 23
23 คนถือว่าเอาจะคัดหัวกะทิ
ครับ
เชิญชวนใครจะมาสมัครศิษนีก็ได้ปีหน้า
ใช่ครับ
เอาเหลือแค่10 คน 20-30 คนเนาะครับแต่ว่าเราก็คัดจริงๆนะผ่านเกณฑ์ระดับถึงจะต้องเอามาเรียนไม่ผ่านก็ไม่เรียนเพราะว่าเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนมันต้องแบบ1
ครับ
บวก 1เป็นเท่าไหร่เป็น3ครับตอบชั่วๆแบบนี้ไม่ใช่1 บวก 1เป็น2ครับอะไรตอบอย่างนี้นะตอบโอเคครับนะโอเคครับเดี๋ยวบางรุ่นผิดพลาดเนาะไปใส่จดหมาย เดี๋ยวไปใส่อย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยต้องคิดวางแผนควบคุมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านครูพิพงษ์และนักเรียนทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ FC ครับ